เขารีบพาน้องชายมาเก็บกระดูกหมูที่ชาวบ้านเอามาทิ้งขยะ น้องชายถามว่าพี่จะเอาไปให้หมาที่บ้านกินหรอ เขาตบปากน้องแล้วบอกว่าบ้านเรามันมีหมาที่ไหนกัน ทั้งคู่พากันแบกกระดูกหมูกลับไปที่บ้าน ส่วนพี่ชายก็เอาเลื่อยออกมา เพื่อจะตัดกระดูกหมู เขาใช้เลื่อยตัดกระดูกหมูเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาส่วนที่ตัดไปล้างน้ำทำความสะอาด แล้วเขาก็เอากระดูกหมูไปห่อฟอยล์เอาไว้ เขาบอกให้น้องชายไปจุดไฟ ส่วนพี่ชายจะทำน้ำพริกราดกระดูกหมูรอ น้องชายตะโกนบอกพี่ชายว่าจุดไฟเสร็จแล้ว พี่ชายจึงเอากระดูกหมูที่ห่อฟอยล์มาย่างบนตะแกรง ระหว่างรอ พี่ชายเอากระดูกหมูที่เหลือมาต้ม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงส่วนผสมสมุนไพรลงไป เขาใส่พริก กระเทียม พริกเผา และสมุนไพรจีนลงไปผัดในกระทะ เขาผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เขาก็เอากระดูกหมูต้มใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำ ปิดท้ายด้วยการปิดฝาครอบเอาไว้ น้องชายเอากระดูกหมูมาใส่ถาด ส่วนพี่คนกลางก็เอากระดูกหมูตุ๋นขึ้นจากกระทะ และราดด้วยน้ำซอส เขาดูดไขกระดูกหมูจนหมดภายในครั้งเดียว